สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมา ชมการเตรียมแปลงสตอเบอรี่นะครับผม อัปเดตต่อจากเมื่อวานนี้นะครับก็ ที่เห็นเพิ่มขึ้นมาคือ ครับสายสปริงเกอร์แล้วก็ ถุงดินครับ ถุงดินเนี่ยไว้จะทับ พยางอบแก๊สได้ครับเด้อทับตีนพยางครับ สองฝั่งครับ ทับตีนพยางนะครับมื้อนี้ก็ ขนถุงดินครับ ขนถุงดินใส่ร่องครับมื้อนี้ นะครับ วางสายสปริงเกอร์แล้วก็ วางถุงดินครับมื้อนี้ ครับพี่น้องคนไทย เก็บพริกหยวกอยู่นะครับ สายสปริงเกอร์ก็ยังบ่ทันได้ต่อเด้อครับเพราะว่า วางไว้ซื่อนะครับ วางไว้ซื่อ อบแก๊สเสร็จพุ่นนะครับค่อยสิได้ใช้ครับ อบแก๊สเสร็จก็ เปิดน้ำ นะครับเปิดน้ำแล้วก็ ปักดำต้นสตอเบอรี่นะครับ แล้วก็ให้น้ำสตอเบอรี่ ทางสปริงเกอร์ก่อนนะครับเนาะ พอรากเขาติดแล้วค่อยใส่ระบบน้ำหยดครับ พาพี่น้องย่าง ชมการตั้งงานมื้อนี้นะครับ ครับยังอยู่ป่าหมู่บ้านอยู่คือเก่านะครับ ป่าฝุ่นกับป่าใหญ่ฝุ่นก็รื้อเรียบร้อยแล้วครับคือสายสปริงเกอร์เรียบร้อยแล้ว เตรียมยกล่องแล้วนะครับ น่าจะ อบแก๊ส ไปก่อนนะครับป่านี่แล้วก็ ค่อยไปขุดหัวร่อง ป่าต่อไปนะครับ วันนี้ก็ แดดบดๆครับ บรรยากาศก็ได้ ฝากพี่น้องติดตามคลิปต่อไปได้ครับเด้อ มาเบิ่งคลิปวิธีการอบแก๊สนะครับอบเพื่ออิหยังนะครับ ประโยชน์ของมันคือหยังนะครับเนาะอบแก๊สเดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับเนาะมาไขสูตรให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่ามันมีประโยชน์อิหยังนะครับอบแก๊ส แล้วก็อบแบบใดใส่หยังอบนะครับ มีอุปกรณ์หยังแหน่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆครับพี่น้อง พาพี่น้อง เบิ่งการทำงานของมื้อนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามเบิ่ง EP ต่อไปครับอบแก๊ส คือหยังเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ